แล้วไปทวงคืนเขาพระวิหารเห็นไหมครับก็ม็อบพวกนี้ล่ะ นะครับ ม็อบพวกนี้ครับ ไปทวงเขาพระวิหารเขายึดสันปันน้ำนะครับ นะครับจัดม็อบไปทวงเขาพระวิหารคืนครับเห็นหรือยัง มันก็เข้าทางฮุนเซนดิครับท่านผู้ชม <laughs> เข้าทางยังไงครับ นะ ขึ้นศาลโลกไงครับ เพราะว่าศาลโลกเขาตัดสินแล้วตั้งแต่ สองพันห้าร้อยห้า มาแล้วตั้งแต่ยุคสฤษดิ์แล้วครับท่านผู้ชมเราแพ้คดีเขาพระวิหารดูครับ นะวีรกรรมของพวกนี้ครับ นะมันกำลังที่จะมาจุดเกาะกูดนี่ครับระวัง ระวังอย่าไปเป็นเหยื่อพวกมันครับ นะ อย่า อย่าเป็นเหยื่อของพวกมัน ไปทวงเขาพระวิหารครับ สมัยนั้นนะครับเสนีปราโมทเป็น นะครับเขาเรียกอะไรเป็นทนายครับ เพราะว่าพวกมันทั้งนั้นแหละครับที่บอกว่าไปกู้ชาติเนี่ย นะไอวีระสมความคิดเห็นไหมครับ <laughs> นี่ก็ตัวหนึ่งครับ ไปชี้เขตนะครับ นะไปชี้เขตแดนครับ ไปชี้บอกว่านี่นี่ของเรานี่ของเรา <laughs> อ่าฮุนเซนจับไปครับ เข้าคุกขี้ไก่กัมพูชาแปดปีครับท่านผู้ชม ดูครับกับไอ้พนิษฐ์วิกิตเศษครับขนาดนั้นไปชี้เขต เขาพระวิหารก็ใช้ประโยชน์ร่วมกันครับเพราะว่าทางขึ้นบ้านเราครับเราได้ประโยชน์มากกว่ากัมพูชา เห็นเลยครับเขาก็อยู่กันมาอย่างนั้นครับแต่มีม็อบนะครับม็อบขายชาตินี่แหละครับ <laughs> ม็อบค้างชาติครับ แต่ชาติอะไรต้องไปถามท่านทักษิณนะครับ นะ ไอ้สนธิม็อบม็อบค้างชาติครับแต่ชาติอะไรต้องไปถามทักษิณ นะครับ <laughs> เห็นหรือยังครับ ในเมื่อเราไปทวงคืนครับมันก็เข้าทางแล้วสิครับเขาก็เอาเรื่องไปขึ้นศาลโลกครับท่านผู้ชมครับ นะถ้าคุณเห็นแก่ประเทศชาติ คุณก็ต้องรอครับ คุณต้องรอคุณอย่ามาเป็นขี้ข้าไอ้ลิ้ม นะอย่ามาเป็นอย่ามาเดินตามตูดมัน นะครับท่านติดคุกติดตารางครับบาดเจ็บล้มตายนี่ นะครับใครรับผิดชอบพวกท่านผมถามหน่อย ก็เหมือนคนเสื้อแดงเห็นไหมครับ ตายเป็นร้อยศพบาดเจ็บสองพันจตุพรมันเคยนะครับไอ้หมอเหวงมันเคยดูแลไหมไอ้ธิดามันเคยสนใจไหมครับ แต่ไปโทษแต่ท่านทักษิณครับท่านทักษิณเกี่ยวอะไรล่ะครับ ท่านทักษิณอยู่นู่นครับ นะอยู่ต่างประเทศ เห็นหรือยังครับอย่าไปเชื่อมันอย่าไปตามมันครับ เราเดินตามระบบ ระบบประชาธิปไตยดีกว่าครับก็คือสี่ปีครับ รัฐบาลนี้นะครับถ้าถ้ามันถ้ามันกล่าวหาว่าขายชาตินะครับดูสิครับว่าเขาจะขายชาติไหมสี่ปีที่เขาจะขายไหม พวกนี้มันก็โง่อีกแหละครับท่านผู้ชม การซื้อชาติการขายชาติมันไม่มันไม่ได้ซื้อขายง่ายๆนะครับดูสิครับ มันโชว์โง่อีกแล้วครับ <laughs> มึงมึงแจงมาดิดิสนธิ รัฐบาลจะขายให้ใคร ใครจะมีมันต้องมีคนที่มีสิทธิ์นะครับซื้อนะ ใครจะมีคนสมบัติซื้อครับ เหมือนประกาศขายทอดทอดตลาดทรัพย์สินนะครับของ ผู้ที่ถูกยึดทรัพย์นั่นแหละครับมันต้องมีคนสมบัติไปซื้อนะครับ นี่ชาติครับ <laughs> ขายชาติ โอ้ย มันคิดได้ยังไงครับเรื่องโง่ๆมันเก่งนะไอ้สนธินะ เรื่องโง่ๆกับเรื่องโกงนี่มันถนัดครับ ถนัดมาก นะโกงเงินธนาคารพันกว่าล้านนี่มันยังติดคุกครับท่านผู้ชม จะไปเชื่อมันได้ยังไงครับม็อบหัวหน้าม็อบขี้โกงเนี่ย คุณจะไปเดินตามตูดมันได้ยังไงมันมีราคาอะไรครับ ใส่ร้ายท่านทักษิณครับโกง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 จับคนโกงไล่คนโกงครับเป็นไง <laughs> เป็นไงครับสุเทพก็โกงโรงพักไปห้าพันกว่าล้านครับ เป็นไงครับท่านผู้ชมนะห้าพันกว่าล้านได้ไหมล่ะ พี่น้องทางใต้ได้กับมันไหมห้าพันกว่าล้านครับได้ครับหกกิโลร้อยไงครับ <laughs> ยางหกกิโลร้อย เห็นหรือยังครับเงินคนแก่ก็ได้สามร้อยสองร้อยครับ เป็นหรือยังนะนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้น นะครับนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้น ผมอยากให้ท่านนะครับย้อนอดีตครับ คนพวกนี้ออกมาประเทศชาติได้อะไร นะย้อนเลยครับ ทวงเขาพระวิหาร ทวงคืนเขาพระวิหารนะครับ <laughs> เป็นประเด็นเลยนะครับ มันไปทวงเลยครับไอ้ม็อบเสื้อเหลืองนะครับไปทวงเขาพระวิหารคืนครับ นะไปทวงเขาพระวิหารคืน มันก็เข้าทางเขาครับ ไอ้ลิ้มนี่ละไอ้พิภพไอ้จำลอง นะไอ้สุริยะใสกตศิลาตายยังไม่รู้ครับคนนี้นะ <laughs> เออไอ้ปานเทพนี่แหละครับ ไอ้สมชายแสวงการไอ้คำนูนสุทธิธมานครับพวกนี้แหละ นะครับจัดม็อบไปทวงเขาพระวิหารคืนครับเห็นหรือยัง มันก็เข้าทางฮุนเซนดิครับท่านผู้ชม <laughs> เข้าทางยังไงครับ นะ ขึ้นศาลโลกไงครับ เพราะว่าศาลโลกเขาตัดสินแล้วตั้งแต่สองพันห้าร้อยห้ามาแล้วตั้งแต่ยุคสฤษดิ์แล้วครับท่านผู้ชมเราแพ้คดีเขาพระวิหาร ในตัวปราสาทนี่เป็นของเขาครับ นะเราแพ้ ศาลโลกครับ แผนที่ฝรั่งเศสครับคำว่าศาลโลกนี่เศษเขาทั้งนั้นแหละครับตะวันตก แล้วไปทวงคืนเขาพระวิหารเห็นไหมครับก็ม็อบพวกนี้ล่ะ นะครับ ม็อบพวกนี้ครับ ไปทวงเขาพระวิหารเขายึดสันปันน้ำนะครับ นะ แต่เขาตัดสินขนาดนั้นครับศาลโลกตัดสินขนาดนั้นในตัวเฉพาะตัวปราสาทครับแต่ที่ดิน รอบๆปราสาทนี่ครับนะ เราสามารถใช้ร่วมกันได้ เห็นหรือยังครับ เราใช้ได้ เราสามารถร่วมกันนะครับทำประโยชน์ร่วมกันได้ทั้งสองประเทศครับ นะเห็นหรือยัง เพราะว่าพวกมันทั้งนั้นแหละครับที่บอกว่าไปกู้ชาติเนี่ย นะไอวีระสมความคิดเห็นไหมครับ <laughs> นี่ก็ตัวหนึ่งครับ ไปชี้เขตนะครับ นะไปชี้เขตแดนครับ ไปชี้บอกว่านี่นี่ของเรานี่ของเรา <laughs> เออฮุนเซนจับไปครับ เข้าคุกขี้ไก่กัมพูชาแปดปีครับท่านผู้ชม ดูครับกับไอ้พนิษฐ์วิกฤตเศรษฐ์ครับขนาดนั้นไปชี้เขต ดูครับมันจะล้มรัฐบาลมันทำทุกอย่างพวกนี้นะ มันได้ประโยชน์ไงแต่ประชาชนเป็นเหยื่อมัน เป็นเหยื่อครับ และได้อะไรผมถาม นะผมให้เรียนรู้ครับ นะอดีตที่ผ่านมามันทำอะไรกับประเทศนี้บ้างครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่มันโกงมากกว่าทนายตั้มครับไอ้นี่ <laughs> ไปทำคดีทนายตั้มครับคนโกงครับ ผมถึงเป็นห่วงเจ๊อ้อยอยู่ครับท่านผู้ชม นะเจ๊อ้อยจะทำยังไงล่ะครับ หนีเสือปะจระเข้หรือเปล่าครับท่านผู้ชม เจ๊อ้อยนะครับต้องมีสตินะเจ๊ เงินทองนี่กว่าจะได้มาไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ถึงจะมีโชคมีลาภใหญ่ได้มามันก็เป็นเงินของเจ๊อ้อยนะ อนาคตเจ๊อ้อยต้องอยู่นานมีลูกมีหลานนะ ต้องดูแลนะ <laughs> มาเจอกับจระเข้ยิ่งหนักนะครับธนาคารโกงมาแล้ว นะพันเจ็ด สิบแปดล้านนะครับ นะเห็นหรือยังติดคุกมาแล้วนะ ทนายตั้มนี่มันเล็กๆอยากเดชาพูดนั่นแหละครับ ไปทวงคืนเขาพระวิหารครับชุดช่วงนั้นก็ท่านเอ่อ นะครับ นพดลปัทมะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศสมัยรัฐบาลท่านสมัครสุนทรเวช มันมีที่ไปที่มาครับพวกนี้ทั้งหมดเลย ผมก็อยากจะฝากน้องๆนะครับที่เข้ามา ติดตามนะครับช่องแดงสามวาจะได้รู้ครับ นะวีรกรรมของพวกนี้ครับ นะมันกำลังที่จะมาจุดเกาะกูดนี่ครับระวัง ระวังอย่าไปเป็นเหยื่อพวกมันครับ นะ อย่า อย่าเป็นเหยื่อของพวกมัน ไปทวงเขาพระวิหารครับ สมัยนั้นนะครับเสนีปราโมทเป็น นะครับเขาเรียกอะไรเป็นทนายครับ ปีสองพันห้าร้อยห้า นะผมก็ยังเด็กอยู่นะ <laughs> ก็พอรู้ครับประวัติศาสตร์เห็นหรือยัง เขายึดสันปันน้ำครับสมัยนั้นยึดสันสันปันน้ำนะครับคือที่ไหนมันสูงครับน้ำไหลลงครับแบ่ง นะครับยอดนะครับ ยอดภูเขานั่นครับมันไหลตรงไหนเขาเอาตรงนั้นเป็นเขต แต่ปรากฏว่าตัวปราสาทเป็นของกัมพูชาครับแต่ การตัดสินของศาลโลกขณะนั้นไม่ได้รวมที่ดินรอบปราสาทครับ สี่จุดหก ตารางกิโลเมตร นะครับเป็นของไทยครับ ทางขึ้นปราสาทเขาพระวิหารก็ นะครับขึ้นทางประเทศไทย พี่น้องชาวกันทรลักษ์เฮครับสมัยนั้น นะเฮครับเพราะว่าอะไร มออีแดงนะครับเป็น นะครับเป็นไฮไลท์ครับในการท่องเที่ยว อของจังหวัดศรีสะเกษครับมออีแดงเขาพระวิหารเราภาคภูมิใจครับ ที่รุ่นปู่รุ่นย่าเราสร้างไว้ครับ นะ พี่น้อง ทาง กันทรลักษ์ ก็เศรษฐกิจ ดีครับ นะรถรับจ้างก็มีงานทำแม่ค้าแม่ขาย ส้มตำปูดองปลาร้าครับขายดีเป็นเทน้ำเทท่าครับแล้วก็มีคอนเสิร์ตครับ นะโดยเฉพาะเทศกาลปีใหม่สงกรานต์โอ้โหครับ พี่น้องนักท่องเที่ยวไปทั่วสารทิศปาจากต่างประเทศ การเดินทางก็ง่ายครับ นั่งเครื่องบินจากดอนเมืองสุวรรณภูมิไปลง อุบลราชธานีครับจากอุบลราชธานีมากันทรลักษ์ อำเภอกันทรลักษ์ นะครับเขามออีแดง แค่เท่าไหร่ หกสิบกิโลครับมันใกล้ไง มันเป็นโอกาสนะครับของพี่น้องทางนั้น แต่ตอนนี้ไปดับ นะครับไปทำลายโอกาสเขาหมดเลยครับ นะ ในเมื่อไปทวงคืนนะครับเพราะว่ากัมพูชาเขาจะ เอาตัวปราสาทเขาเอาตัวเฉพาะตัวปราสาทนะครับ ที่จะไปขึ้นกับ นะครับ มรดกโลก เขาไม่ได้มาเอา สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรนะครับแต่รัฐบาลสมัครท่านนพดลปัตตพยายามปกป้องครับ นะพยายามปกป้องพยายาม คัดค้านครับ นะ คัดค้านมันก็บอกว่าขายชาติขายชาติแต่ที่จริงไปคัดค้านว่าเอาไปขึ้นเฉพาะตัวปราสาท นะครับยอมรับตรงนั้นแต่ที่ดินบริเวณรอบปราสาทจีหุด สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรเนี่ยนะครับเป็นของไทยเป็นของเรา นะครับ เขาพระวิหารก็ใช้ประโยชน์ร่วมกันครับเพราะว่าทางขึ้นบ้านเราครับเราได้ประโยชน์มากกว่ากัมพูชา เห็นเลยครับเขาก็อยู่กันมาอย่างนั้นครับแต่มีม็อบนะครับม็อบขายชาตินี่แหละครับ <laughs> ม็อบค้างชาติครับ แต่ชาติอะไรต้องไปถามท่านทักษิณนะครับ นะ ไอ้สนธิม็อบม็อบค้างชาติครับแต่ชาติอะไรต้องไปถามทักษิณ นะครับ <laughs> เห็นหรือยังครับ ในเมื่อเราไปทวงคืนครับมันก็เข้าทางแล้วสิครับเขาก็เอาเรื่องไปขึ้นศาลโลกครับท่านผู้ชม นะ ไปขึ้นศาลโลกอีกครั้งหนึ่งปรากฏว่าเขาชนะคดีไงครับ ในเมื่อเขาชนะคดีเราก็ไปใช้ประโยชน์ร่วมเขาไม่ได้ครับ จนถึงทุกวันนี้แหละครับ เห็นหรือยังครับ เราเสียโอกาสไปทำลายเศรษฐกิจไปทำลายโอกาสของพี่น้องชาวกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ นะคนพวกนี้ทั้งนั้นครับ นะแล้วมันได้ประโยชน์อะไรกับกับคนพวกนี้ผมถามหน่อยครับ ถ้ารัฐบาลทักษิณมาเนี่ยมันจะขับไล่ตลอดครับ ทั้งๆที่พวกเราได้ประโยชน์จากรัฐบาล พันตำรวจโทดรทักษิณไทยรักไทย พลังประชาชนเพื่อไทยครับ นะ ถ้าไปขับไล่นี้แล้วคนไทยจะได้อะไร นะ การใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญครับ ไอ้ลิ้มกูจะสอนเรื่องกฎหมายมึงหน่อยนะไอ้ลิ้ม มึงใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญชุมนุมได้ครับ แต่มึงมาละเมิดสิทธิทำลายสิทธิ์ของคนที่เขาเลือกตั้งรัฐบาลนี้มา มึงเถียงกับกูสิ การใช้สิทธิ์ไปกระทบสิทธิ์ไปละเมิดสิทธิ์ครับ นะมึงทำไม่ได้ เห็นหรือยังครับ มึงก็อ้างกูก็อ้างเหมือนกันกูก็เลือกมาพรรคการเมืองพรรคนี้ กูก็เลือกมาไง แล้วมึงทำไม นะครับถ้ามึงเป็นคนไทยมึงทำไมไม่ตั้งพรรคการเมืองครับ ตั้งพรรคการเมืองมาเป็นฝ่ายค้านครับ ไปทำหน้าที่ไปค้านในสภาครับ แต่มึงเล่นอย่างนี้ครับ มึงเล่นปลุกม็อบนะครับเพื่อที่จะหาแดกอย่างนี้ครับ พวกกูรับไม่ได้ นะทำมาหากินแบบนั้นรับไม่ได้ ทำมาหาแดกกับนะครับกับคนที่รู้ไม่ทันมึงอ่ะ นะครับ กูยอมรับไม่ได้ไง ถ้ามึงเป็นคนไทยมึงก็ต้องเคารพ ตามกติกานะครับ กฎหมายไทยสิ สี่ปีครับไม่ดีก็เลือกใหม่ มึงไม่เลือกก็เรื่องของมึงครับ แต่พวกกูยังจะเลือกอีก